เร็วพี่เลยเพราะว่ามันเป็นรุ่นอาวุโส
เราได้เปรียบ
ไม่เป็นอาวุโส พอถ้าขึ้นระดับนี้พี่เกียรติโอเวอร์แน่น แต่ไม่ใช่เลยหรอกเพราะอาวุโสไปเนี่ย อยากให้ไประดับภาคมั่งนะ ไปเรียนภาคไป ส่วนกลาง เพราะตอนนี้จังหวัดเนี้ได้เราอยู่แล้ว ก็อยากไป ภาคนะว่าต้องพัฒนานิดนึงใช่ไหมโกบุ้ย เล่นมา นี่สองคนนี้ก็โหดอยู่นี่
บอกแล้วว่าถ้าเกิดมันอยู่ที่นี่มันตีกับเพื่อน
เล่น
ทุกวันนะ มันวิ่งทุกวันนะพี่มันวิ่งทุกวันเลยวัน 3 โล 4 โล หลังเลิกงานเลย
ดีนะ คือมนุษย์นะที่ว่าถ้าเรามีความพร้อมนะดูแลสุขภาพให้ดี คุณผู้รู้ไหมว่าเวลาดูแลสุขภาพเวลา สุขภาพไม่ดีค่ารักษาพยาบาลโคตรแพงเลย แล้วบางคนเนี่ยไป20 30 ล้าน 40 ล้านเนี่ยตายที่ตายจะตายแค่ยืดเวลาความเจ็บปวดออกไป
เข้าดู
ใช่ไหม
ตายเหมือนกัน
ตายไม่รอด นะมันไม่คุ้มเลย ใช่ไหมดูแลตัวเองตอนไม่ให้ป่วยดีกว่าเอาตังค์นั้นมากินดีอยู่ดีมีสุขดีกว่าใช่ไหมอย่าเอามาเพื่อการรักษาโรงพยาบาลเอาเม็ดนี่ พี่นี่ในรุ่นนี้ไม่ใช่ว่านั่นนะ เขาเห็นพี่ไม่เคยพูดกับเพื่อนเลยนะ โอ้โหที่แบบรุ่นเดียวอะที่ฟ้า
บางคนมองข้างล่างมากเลย
ดราม่าเดินพูดบุญเพลง ใช่ไหม เล่ากับเลนเลย เฟซบุ๊กที่มี เฟซบุ๊กตรงนี้ก็ความรู้สึกของเพื่อนเพื่อน เราดูแลตัวเองดีๆใช่ไหม คือเรารู้ว่าร่างมนุษย์สุดท้ายมันต้องตายทุกคนแต่ช่วงเวลาการเสพสุขนะพี่ คนที่พาตัวเองได้ก็คือยังเที่ยวได้ยังไปกินเหล้ากับเพื่อนได้ยังไปจ้ำเมากับเพื่อนได้ใช่ไหม นั่นไอ้นี่คือสิ่งที่มนุษย์ต้องการความสุข นี่พี่เพิ่งอาทิตย์ที่แล้วก็ไปเลี้ยงรุ่นมาหรอก เออ ลุกกันไม่รู้ว่ากันมาใจบอกไม่ต้องเลี้ยงกันปะนะเลี้ยงความทุกข์ ถึงกับคอยไปเกปัญหาพอเติมไปล่างเต็มเดียวคอยไปเกปัญหาปัญหาใส่ปัญหามัน
ได้ยินเออเดินหามัน
ใช่ไหม เดี๋ยวมึงมาเลี้ยงปัญหากูก็เลี้ยงปัญหากูจะตายแล้วฝักหัวกันแล้วไง ใช่ไหมปัญหามันเก็บไป ไม่ต้องมาเลี้ยง เรื่องความทุกข์กัน มาพูดหัวเราะชาร์จแบตกันให้เต็มแล้วก็กลับไปแก้ปัญหากันดูใช่ไหม มึงดูอะไรนะของกูเก็บมันต้องไม่หลับ ถ้าไม่หลับจริงๆติดมือหมดเลย อาทิตย์ตัว เดี๋ยวไปเล่นเลยนะเดี๋ยวเอาหนำ
ซื้อได้ซื้อได้ โคตรวุ่นวายเลย ไม่ต้องตีมาไกลเลยตียาก
กินนะ
อุ้ยบอกว่าหมดแรงแล้ว
ไปมาอารมณ์โกปุ้ยกัน
จะถล่มหรือว่าโดนถล่มไม่รู้
โหพี่อีทอย่างฟิตเลยอะ
<laughs>
โอ้โห ซีเนียร์นี่ต้องได้เหรียญแน่นอน
นี่ได้เหรียญไปแล้วไงนี่ได้เหรียญ
ได้เหรียญ
ได้ถาวรเลยได้ เลิกก็ไม่ยอมเลิกแล้ว
ดูดิเขาใช้โค้ช3 คนเลยนะคนนั้นน่ะตัวเปียกอ่ะ แม่หนูต้องเล่นถูกอย่างนั้นนะ ให้ตีให้เต็มวงสวิง ดีนะเสมอได้เนี่ย พี่อ่อนสุดแล้วเนี่ย4 คนอ่ะ
เหนียว เอ้ย
ออกไหมไอ้ลูกที่ปามาตีมาทางเนี้ย ออกป่ะไม่ออก
ออกเมื่อกี้พี่ดูให้
ออก
อย่าบอก
ลงเส้นลงเส้น พอลงแข่งนี่มืออะไร S หรือ P
เป็น S ลบที่ N ได้อ่ะเป็น S ลบบน S ลบล่าง
S ลบล่าง
N บน แต่แล้วแต่ นั้นด้วยครับมันเปลี่ยน ก็ไม่ไป S ลบ S บางมือก็ N
เพราะของพี่อ่ะ N ถ้ารายการกรุงเทพนะแต่ถ้ามาเนี่ยกลายเป็น BG ต่างจังหวัดโคตรแข็งเลย ล่าสุดที่ลงของ
เขาจัดเมืองได้ไหม
มุก อันนั้นก็ ต่างจังหวัดแข็งกว่าเยอะเลย มือแข็ง
ถ้าผมไปกรุงเทพผมยังพูดปุ๊บได้ไหม
ได้ ได้
ผมไปบ่อยผมก็อยากแข่ง
เฮ้ยจริงป่ะ
จริงก็เนี่ยเดี๋ยวไป24 หรือ28นี่ แต่ผมไม่เคยแข่งกรุงเทพเลยผมไม่รู้
ได้
ว่าผมเอาไหมตีอะไรอย่างเงี้ยตีกับเขาบ้างแถวเสนาแถวอะไรเขาบอกอยากชวนแข่งมากเลยผมบอกนานๆมาที
เฮ้ยมันมีว่างอยู่นะ 24 28นี่เหรอ28วันอาทิตย์นี่มา 27รู้สึกจะมีนะ
27อยู่นะ ไม่เดี๋ยวทีหลังผม
อย่างเงี้ย N ดีกว่า N บวกใช่ แก่เลย
เปิดทีมเพื่อพี่ปุ๊บไม่ต้องหา คนยังไม่มีใครรู้จัก
ใช่ถ้าเงี้ย N พอไหวนะ
ได้
เดี๋ยวถ่ายคลิปกุ้งหน่อยเดี๋ยว น่าจะ N ได้
เพราะว่ากรุงเทพได้เขาก็เห็นวันเดียวจบ ผมก็เลยบอกว่า
วันเดียว มันจะมีรอบแบ่งกลุ่ม
ไป
ไปทำอะไรกรุงเทพ
ไปทำงาน คุณ พักแถวส่วนใหญ่จะอยู่โซนพระนคร
ดุสิต อ๋อ
แต่ว่าคือ GPS
มันจะมีแข่งที่ CC พระราม2แล้วก็ 18 คอร์ตราชพฤกษ์
แล้วก็พระราม2
แล้วก็ราชพฤกษ์
ลาดปลาเค้า
รู้จักกัน ด้วย ไปทุกเดือนไหม
เกือบครับ ยิ่งช่วงหลังจากช่วงกันยาตุลาพฤศจิกาธันวานี่คือบ่อย
โอ้แข่งไป อย่างเงี้ยลงมาคู่กันได้
อืม
เดี๋ยว เออ เขาชวนอยากแข่ง
ไปกรุงเทพอยากแข่งไปบ่อยครับ
ได้เลยอย่างเงี้ย ลงเอ็นนี่นะ ขี่เขาเลยถ้าลงเอ็นได้
เออ
สบายเลย
เรื่องความตื่นเต้นเราไม่มีอยู่แล้ว
ขี่เลย
ชอบขี่อยู่แล้ว